จุดตรวจเปียงหลวง สงสัยจะผ่านอนามัยเปียงหลวง
Total distance thirty-one kilometers. Workout out for a total of four hours fifty minutes thirty-two seconds. Pace for the last kilometer seven minutes fifty-six seconds.
ไต่เขาเฮือกสุดท้าย จิบจิบ ดูเหมือนลงเนินแต่ต้องปั่น โกกิดดักถ่ายรูปอยู่ข้างหน้าใช่หรือเปล่า อนามัย ไปต่อ นะ บ้านเปียงหลวงอยู่ข้างหน้าซุ้มประตู ชุมชนชาวจีน หลายเผ่าพันธุ์ สถานีพัฒนาพื้นที่สูงแป๊กแซม เมื่อสักครู่ คุณป้า ร้านขาย แกงถุงบอกทำไมไม่ไปนอนที่แป๊กแซมล่ะ แปดกิโลเอง ปรากฏว่าถามอากูอากูบอกสิบเจ็ดกิโลขึ้นเขา สุดจะชัน เลยบอกเอาไว้ก่อนนะจ๊ะคุณป้า สงสัยคุณป้าไม่เคยปั่นจักรยาน ขับรถเลยรู้สึกแป๊บเดียว สิบเจ็ดกิโลนี่แป๊บเดียวของคุณป้า จักรยานนี่ถ้าจะสักครึ่งวัน สำหรับเขาทางเหนือ โรงเรียนบ้านเปียงหลวง เอารถมา มีเซเว่นด้วยนะจ๊ะ เราจะไป ดูที่จุดชมวิวซีหลงซัน เป็นอ่างเก็บน้ำ อยู่ซ้ายมือ แค่นี้ก่อนนะครับ